โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เอาดีซื้อเลยเหรอเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบห้า เอ็ม
เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า เอ็ม
จริงปะเนี่ย สี่สิบห้า เอ็ม
จริงรอดูแล้วงานซื้อจากลุงเฉินเนี่ย
จริงปะเนี่ย สี่สิบห้าเลยเหรอ
ใช่ ทำไมอ่ะ
แต่พี่ซื้อมาสามสิบสี่เองนะ
หรอ
แบบซื้อเทอร์โบมาทำเองอะ
จริงเหรอ
จริงลองคำนวณดูอะเทอร์โบ เทอร์โบอันละสาม
ไม่แต่ของเดลมันน่าจะลดดีกว่าไง
อ๋อลดดีกว่าโอเคโอเค
มาจากลุงเฉินด้วย เดลก็ว่าราคานี้ก็ได้แล้วนะ
เอออ่ะโอเค
ไม่น่าแพงหรอกเนาะ
เราต้องรอพี่เฉินมาพี่เฉินเขากำลังมาเขาไปเขาเล่นร้านรอบหนึ่งมั้ง
โอเคนะป๊า
ทำไมเล่นอ่อนจังอะ โดนแบบชุดเดียวอะ ไม่ได้ทอนอะ
ครั้งแรกไงม้าครั้งแรก นี่เพิ่งเริ่มแรกเนี่ยยังไม่เคยงัดร้านเลยเนี่ย
ตีหัวแบบอย่างแม่นอะตีหัวแบบป้องป้องป้องฉี่อะ
ม้าโหดอยู่แล้วไงม้าเล่นทุกวันเนาะ
สวัสดีครับพี่เกียร์
ดีครับ ดีเคไม่รันแล้วเหรอหรือว่าไงไม่เอาแล้วใช่
นี่ไงรันอยู่ห้าคนน่ะ
อ่ะ
ใช่เหรอไม่
ไม่รู้เลยครับต้องถามวิลเลียมเลยครับพี่
ที่เหลือมาไปซ้อมกันหมดเลย เนี่ยมันทิ้งหนูไว้อยู่ห้าคนเนี่ย
อ๋อดีเคไม่รันแล้ว ออกแกงไหมเกล
มันไปซ้อมกันหมดเลยมา
ออกแกงไหมออกแกงไหมมันไม่รันแล้วอะ
ไอเลี่ยมไม่ให้ออด
กูให้ออก
มาให้ดอกเหรอมา
ต้องต้องถามวิลเลียมเลยพี่ว่ารันไหมน่ะ
เดี๋ยวพี่วิลเลียมร้องไห้ พี่วิลเลียมต้องเสียใจแน่ๆถ้าเดวดอกอ่ะ แต่ดอกไปเดียวก็ไม่มีอะไรทำอยู่ดีอะมา
อืม
อ่อนไปทำอะไรอ่ะ เป้าหมายในชีวิตตอนนี้คือ
อืมอืม
หนูอยากมีผัวเอ้ยไม่ใช่
มันอยู่ไหนวะต้องรอมันอะ ไปตีกระทืบเล่นนะ
เดี๋ยวมาไปไหนแล้วอ่ะ
อย่างเมื่อกี้ถูกเล่าซิโร่แบบที่วิ่ง
มันรู้แต่แต่คนจริงมันไม่รู้ไง
รู้ครับเฮียกูกดให้สองครับไม่คือ คือเกือบดีแล้ว
เอารถที่ลุงเฉิน
นอมีเดล
อ๋อเขาเขาเขาไม่ขายแล้ว
คุยกับลุงเฉินแล้วค่ะ
ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
ตกลงราคาแล้วสี่สิบห้าเดม
สบายดีไหมเนี่ย
เอ้ยคิดยังไงซื้อสี่สิบห้า M รถมันสามสิบกว่า M
เหรอ
ใช่ไปซื้อเทอร์โบแล้วทำเองอ่ะ
แล้ว
เอางี้คำนวณเอาสามร้อยห้าสิบ K
แต่ลุงเฉินบอกสี่สิบห้าเดมนะ
มันหลอกขาย
มันรวมแต่งด้วย
เกลฟังลุง
มันไม่กี่แสน
สามสามแสนห้าคูณสี่สิบได้อะไร
สามเออสามแสนห้าคูณสี่สิบแล้วบวกยี่สิบมันได้เท่าไหร่นั่นน่ะรถตอนนี้เท่านั้น
แต่ลุงเฉินขายสี่สี่ละสี่สิบห้าเดมเนี่ย
ก็ใช่ไงก็จะไปซื้อทำไมล่ะมันแพง
ไม่เป็นไรรถลุงเฉินเลยนะลุงเฉินขับมากับมือเนี่ย
จะซื้อเหรอไอเกล
ไม่ใช่รถเฉิน
ไอเกียร์ลูกมึงโดนหลอกแล้ว
ทำไม
มันเป็นรถหลุดจำนำมันเป็นรถหลุดจำนำซื้อไม่ได้
ไอเฉินไปหลอกขายลูกมึงสี่
เดี๋ยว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 
หลอก
แต่ว่าเห็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่แม่เหมือนมีข่าวขึ้นเลยอ่ะ
โกโก้ลูกแดงลูกแดงลูกแดง
มันเฮี้ยนแบบ
ลูกแดงลูกแดงพี่บ๊อบพี่บ๊อบรถเราไปไหนวะ
ไป
เอาบ้า
เกียร์เราเนี่ยพี่เกียร์เราเนี่ยเกียร์ดับ
เด
เออเดี๋ยวไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันเนี่ย
จะไปไหม
แต่ก็ต้องไปดิเฮีย
กูไปไหนวะ
ไอเกลขึ้นมาขึ้นมาดิ
เฮ้ยใครว่าง
รถเนี่ย
ใครว่างบ้าง
สภาพรถเนี่ย
คันนี้ว่างคันนี้ว่างหนึ่งคันนี้ว่างหนึ่งคันนี้ว่างหนึ่ง
รถโอ้โหถลอก
คันนี้ว่างหนึ่ง
คันนี้คันไหนวะคันนี้คันไหนอ่ะ
เออก็รออยู่เนี่ยขึ้นมาขึ้นมาเร็วเนี่ย
เอามิเกลดูดิรถมันถลอก
ขึ้นสิ
ซื้อแบบสี่สิบห้า เอ็ม เนี่ย
พี่จิมนะป้า
เฮ้ยพี่แบงค์
กูจะรู้ไหมล่ะ
เนี่ยอยู่ใน
โอ้ยเฮียรถเป็นเฮียรอนะเกลรอนะไอแบร์เนี่ยแหละเป้าหมายคือแบบว่าเออก็หนูแบบหนูไม่อยากเติมเอาเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไปมีเงินในเมืองโอเคปะ
โอเค
feel นั้น feel นั้น feel นั้น
บอก
แล้วแบบ
บอกว่าเรา
ถ้าเขาไม่ขายก็พยายามพยายามตื้อหน่อยบอกว่ามันไม่มีคนขายเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคปะ
อ๋อได้ครับ
อืมอืมอืม
เมื่อกี้เมื่อกี้ลุงสนุเตอร์ไปช่วยเขาอ่ะ
เออไอ้นุกมันมันพวกนั้น
บอกว่าไม่ขายอ่ะ
ไอ้ไอ้แก่นุกอะ
อืม เดี๋ยวรอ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  รอมันมา
พี่เกียวหัวสนับเจ็ดยังพี่
สัตว์ ห้าละกลับมาห้าละ
สู้เพื่อน
นอมี
เดดีนะพี่ตอนแรกใช่ปะ
เออ
ดีนะ
เด็กเชีย
ไอเกลนี่ไงพี่เฉินอยู่นี่ไอเกล ไอเกล
อะไรเออเกลมาแล้วเหรอ
รอก่อนรอก่อน
หนูอยากซื้อรถ
ว่าเดียว
หนูอยากซื้อรถเดนดูสิครับดู
คืออะไรเราจะขอซื้อเหรอเราจะใช้เราใช้เองเหรอหรือว่าไงจะซื้อให้แก๊ง
ไม่ไม่ขายแล้วลูกจำนำไม่ได้มันเฮี้ยน
ใช้เองเหรอไม่ เอางี้หนูจะซื้อเท่าไหร่หนูจะขอซื้อเท่าไหร่
สี่สิบห้าเดมนะ
สี่สิบห้า M จริงเปล่าไม่นี่นะไม่ลดนะ
เกลมันซื้อแยกมาสามสิบสามสิบสี่ M เองซื้อสามสี่สิบห้าทำไม
ที่ไม่มีใครขาย
มีมีเยอะแยะเลยในทวิตอ่ะเต็มเลย
หนู
เอางี้เอางี้เอางี้
เหตุประชุมก่อนเลย
ไม่แต่ไม่ไม่ลดราคาจริงนะสี่สิบห้านี่ไม่ลดนะอันนี้บอกก่อนไม่ใช่ว่าลดนะ
ได้เดี๋ยวหนูดักได้เดี๋ยวหนูต้องขายหนูนะ
อะไรนะแล้วสี่สิบห้า M เหรอ
ใช่ลุงขาย
ผมผมผมครับพี่
ดูเฉยขอตัดสินใจก่อนได้ไหมอ่ะมันมันก็ไอ้นี่ด้วยไงกระใจนี่ก็อยากขายให้อ่ะ
หน่อยได้ไหมเออคันไหน
ได้ได้รถรถคันนี้เอามาดูมาดูนี่คันนี้เลยคันนี้เลยไอ้นุกนุกออกห่างหน่อยออกห่างหน่อยไม่ใช่เจ้าของออกห่างหน่อยเพื่อน
เหรอยังไม่มี
ล็อกเลยดูด้วยนี่นี่นี่เจ้าของอยู่นี่ไอ้นุกนุกลุกลุกลุกหน่อยเพื่อนไอ้ลูกค้าดูรถหน่อย
รถมันเก่าแล้ว
ไม่ดูดิเนี่ยชอบไหม
ซื้อมือหนึ่งอะเกลลุ้นทะเบียนด้วยสามสิบกว่า M เอง ไม่มันมือหนึ่งมันสามสิบกว่า M ลุ้นทะเบียนไงเกลได้ยินปะเนี่ย
คันนี้ของจริงคันนี้ของจริงคันนี้มือหนึ่งเลย มือหนึ่งแต่เฮี้ยนหน่อยคันนี้
จริงนะ
จะซื้อจริงเหรอไวเกล
ไม่ได้ขับนะมือหนึ่งไม่ได้ขับ
เก่า
จะซื้อจริงเหรอไอเกล
ร้านเดียว
เอออยากได้เอามึงมีเงินก็ซื้อเอาเงินมึงเอา
เอ้ยแจก
เอาเงินมึงเอา
มีแจกแจกเทอร์โบหนึ่งอัน
เออเงินมึงเอา
ของโคตรดีอ่ะ
ทำอะไรทำ
แล้วเหรอลุง
ไอ้คันนี้รถมันลดไม่ได้อะดิมันไม่ไม่จริง ๆ ก็ไม่อยากขายด้วยอะแต่ว่า ต้องคุยแบบเอาจริงรถคันนี้มันเป็นรถหลุดจำนำมาไง
ไม่บอกบอกข้างๆทำไมมีพวกปากฉลามพวกไม้วางอยู่วะรถ
ไอ้คือคันนี้มันเป็นมันเป็นรถเออมันเป็นรถหลุดจำนำอ่ะคันนี้มันเป็นรถพวกรถรับพนันอ่ะมันมันมันพนันแล้วมันติดพนันไว้อ่ะ ลุงเฉินก็เลยตัดสินใจอยู่เนี่ยว่าเอาไงดีเนี่ยมันมันหลุดจำนำเพราะว่าเจ้าของไม่มาจำคืนไง
ดูดีครับหนูขอขับดูหน่อยนะลุง
อ่าได้ได้ได้ลองขับได้เลยลองขับเลยครับเอาเลยเอาเลย test ก่อนได้
โอ้ย กูขับไปเลย วิโคตรดีอ่ะเขาปรับเลี้ยวมาแน่เลย ใช่ไหมเนี่ยมันเลี้ยวดีขึ้นมากเลย นี่รถยังไม่พังนะนี่ไอ้รถพังอยู่นะนี่ เอาไปไหนหมดแล้ว
ลงหน่อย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 เกล
ขวามือเนี่ย
ไป airdrop แล้วเร็ว ไปไปไป
เร็ว
รถรถเขาไม่ขาย
เอาทำไมไม่ขายอ่ะ
รู้ทะเบียนเอา
ต้องถามพี่เฉิน
เอาซื้อใหม่อ่ะ
ดูลุงดิ ดูลุง
เออเออมันเงียบเลยบังแบรี่มันเงียบเลยเว้ยบัง
อะไร
แบรี่มันเงียบเลย มันเงียบเลยดูดิ
แกล้งมันเหรอ
เออให้เกลไปซื้อก็รถมันนะ นักพนันเนี่ย
มีแต่ลุงสนุกอะพูดอยู่อะ
ไอ้เหี้ยมันตายกูม่วงเหรอ
รออะไรพี่
มันไปตอนไหนวะ
ว่า เอ็น ที อาร์ มาเหมือนเราแบ่งคนมั้งพี่ไปเก็บตรงนู้นด้วย
รีบไปรีบไปรีบไป แต่อยากได้จริงเหรอไอเกลแบบว่าถ้าราคาแบบสามสิบสามห้าสี่สิบไม่เกินเนี้ย
สิบหนูเอาแล้ว
สามห้าน่าจะโอ้สามสิบยากนะ หายาก สามห้าน่ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่
มันก็เท่ากับหนูไปฟาร์มเองใช่ไหมสามห้า
ห้าก็ต้องมาเออเสียเวลารับเอง ใช่ปะตอนนี้เทอร์โบ จี ที มันเท่าไหร่วะ
สามแสนห้าพี่
สามแสนห้าใช้กี่อันเนี่ย
ใช้สี่สิบ
สิบอันก็สามล้าน สามสี่สิบสองสิบสองสิบ
ลั่นลั่นเลย
ก็ประมาณเธอสามห้านั่นแหละ
นี่ทำไมมันลงไปอยู่แบบนั้น
แต่กว่าเราจะหาได้ไง
ตีนดูไอ้เกาะได้ไหม
หนูมีครบแล้ว ใกล้ครบแล้วนี่นิดนึงอีกวันหนึ่งสองวัน อีกสองวันครบละ
ว่าไอ้ซ่อม
ไอตัวมีสิบหกใช่ไหมตอนนี้
รถว่างสิบเก้าอ่ะ
กดได้สิบเก้า
ไม่เขาติดไปด้วยหน่อยได้ไหม
ได้
คันนี้ว่าง
ว่างครับป่า
ไม่ไม่ไม่เต็มเต็มเต็มแล้วเต็มแล้วคันนี้เต็ม
ไหนวะ
มีรถ
มีรถใครว่างหรือเปล่า
แย่ไหมคันนี้
ไอ้ทอมไม่กับพี่เดี่ยวเลยทอม
เอามีคนเดินกลับอ่ะ
เดี๋ยวก็มีคนรับ
เกือบนะอันนี้
นั่งช้อนไอ้สัตว์
พี่เสรถพี่เสขนาดพี่ไปร้อยโดนจับโดนจับ
ควายโง่เหี้ย
ไปตกหน่อยไอ้แดง
ที่ไหนครับพี่เอ็ดแดงเหรอพี่บัง
เออไอ้แดง
ได้ครับพี่ได้ได้